ทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงนมใหญ่ครับ ทำไมผู้ชายถึงชอบผู้หญิงนมใหญ่ครับ
จับแล้วมันเต็มมือมั้งครับ
เห็นแล้วแข็งเลยวะเนี่ย
ได้อารมณ์ป่ะพี่
บึมบัม มันแน่นอ่ะ
มันดูอบอุ่นนะครับ
มันเห็นเรามันรู้สึกวู่วามดีนะ
มันก็จะหิวหน่อย
เออก็จะ
ก็มันเต็มตาดีนะครับเต็มมันอัดแน่นไปทุกที่นะครับ
มันดูเด่นไหมฮะ มันนำหน้าอย่างเงี้ยฮะ
มันเตะตายฮะ
มันดูหน้าขยำดิ ได้อรรถรส
เร้าใจตอนมีเซ็กอะไรเงี้ย
ผู้หญิงนมใหญ่มันดูแตกต่างจากผู้ชายไง
อ๋อ
มันดูแล้วมันรู้สึกได้ลม เดี๋ยวเหมาะก็เป็นแม่พันธุ์ใช่ไหม
อะไรนะพี่นะ
เปล่าครับผมคิดเมื่อกี้ไม่ได้พูดออกมา
แล้วผู้หญิงนมใหญ่มันดียังไงพี่
หน้าคันดีครับ
บำบัดมือครับ เหมือนออกกำลังกายครับ
มันดูอุดมสมบูรณ์น่าลองน่าจับอย่างเงี้ย
เป็นแม่พันธุ์ที่ดีครับ
เป็นแม่พันธุ์ที่ดี
เพื่อเวลาเรามีลูกเป็นคอกเงี้ยพี่
คงเป็นสมบัติของผู้หญิงเขาฮะ สมบัติติดตัวของเขาครับ บางคนแม่ก็ไม่ได้ให้มา
ถ้าถ้ามาจากการธรรมชาติโดยตรงเนี่ยมันจะโอเค ถ้ามาจากการที่ทำเนี่ยมันจะไม่โอเค มันเหมือนลักษณะการบีบลูกโป่ง มันไม่ธรรมชาตินะครับ
ดีดออก
ถูกต้องครับผม
ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งพี่ต้องเลือกจริงๆครับ ระหว่างใหญ่กลมนมปลอมกับเล็กแท้แม่ให้มา พี่จะเลือกอะไรครับ
เล็กแท้แม่ให้มา ธรรมชาติ ลงโทษหรือเปล่าไม่รู้นะ
ธรรมชาติดีกว่าฟินดีครับ
มันเป็นยังไง
ก็เหมือนตอนเราเข้าป่าธรรมชาติแล้ว
ผมละเล็กเหมือนแม่ให้มา พอได้จับได้ดอมดม มันนึกถึงแม่
อ่าผมก็เลือกของแท้อยู่แล้วครับ มันเป็นธรรมชาตินะครับ มันนุ่มนิ่ม
เล็กแท้ดีกว่าครับพี่
ชอบธรรมชาติจับแล้วมันดูมีอารมณ์กว่า
ขอนุ่มๆดีกว่าครับเอาหน้าซุปดีกว่า
เล็กแท้แม่ให้มาอยู่แล้วพี่
ทำไมอะครับ
แท้มันนุ่มกว่าพี่
เล็กแท้แม่ให้มาครับ
เล็กแท้แม่ให้มาแล้วกันครับ เพราะทุกวันนี้ก็ได้แบบนั้นนะฮะ
ถ้าเลือกได้จริงๆจะเอาแบบไหน
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแล้วแต่บุญของผมแล้วกัน
ของจริงกับของปลอมเหมือนดอกไม้ฮะ ดอกไม้ปลอมก็สวยฮะ แต่เวลาได้สัมผัสไม่เหมือนดอกไม้จริงใช่ไหมฮะ สวยนุ่มฮะ
ถ้าเปรียบของปลอมนี่จะเปรียบกับอะไรพี่
กะลามะพร้าว มันแข็งไง มันด้าน
ของแท้แล้วพี่เปรียบกับอะไร
เนื้อแท้ของมะพร้าว นุ่มนิ่ม น่ากิน
จริง ๆ แล้วเนี่ยฮะขนาดของหน้าอกผู้หญิงเนี่ยมันมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตคู่ไหมครับ
จริง ๆ ไม่มีความสำคัญหรอก มันอยู่ที่ใจสองคนเรารักกันซะมากกว่า
ไม่น่าจะมีนะครับก็ไม่ได้เอานมไปทำอาหารใช่ไหม
คนเรารักกันก็น่าจะรักกันด้วยใจมากกว่าสัดส่วนในร่างกายครับ
เราไม่ได้ตัดสินกันที่ว่านมใหญ่นมเล็กถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะครับ
เราเดินจับมือเราไม่ได้เดินจับนม
Hey you
Hey yo
Hey you Hey you
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับได้ครับ มันสำคัญกับการใช้ชีวิตคู่ของพี่ป่ะในอนาคตอย่างเงี้ย
ก็คงไม่มั้งฮะ
ทำไมถึงไม่
มั้งฮะเพราะว่าผมได้ตัดสินใจก็จีบเป็นแฟนกันก็ ยังไม่มีตังค์ทำนมครับผม